เขาพลองครับดูกลุ่มลุ้นแชมป์อีกหนึ่งทีมก็คือ BEC ครับ ในสักครู่นะครับเราจะได้มาไล่เรียงดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับว่ามีใคร
มีการปลุกใจนักเตะว่า ทำเพื่อแฟนๆด้วยครับวันนี้
ครับ เมื่อดูแบบนี้เนี่ยตัวใหม่ที่ดึงมาเสริมทีมในเลก2ของสมุทรสงครามเนี่ยลงสนามหมดเลยนะครับทั้งธนาเทพเจียระดับทั้งวัชระบัวทองแล้วก็ศูนย์หน้าอย่างพรชัยอาจินดานะครับ
ใช่ครับ คู่ของเรากับอีกคู่หนึ่งที่ไทยญี่ปุ่นล่าสุดแบงคอก
ครับดู
หนีอามี่เป็น 2-0 นะครับ 2-0 นี่จากสมปองสอเล็บ
คู่ของเราครับดูฝั่งของ BC เปิดติดโชว์โอ้โหยิงเสาแรกครับ มีล็อกเป้าครับ
วัชระ
<laughs> เอาดู BC ครับเปิดมาเข้าในมีครับดึงแล้วยิงซ้ายครับเอาจนได้ครับโอ้โหนาที42ชนาทิพย์สงกสินครับซัดให้ BC ออกนำ จีเอสอี สมุทรสงคราม 1-0
โอ้โหจังหวะนี้ยิงฉลาดมากครับ
นฤบดินทร์ เปลี่ยนเข้าในมาครับ ธนบุญ สายมีพิรพัฒน์นะครับ ไฮดิโชชิโมจิ โชเข้าในชนาทิพย์โดนบล็อกแล้วโชชิโมจิโอ้โห ยังก็มีตาหลังครับโอ้โหสุดๆครับลูกนี้ครับ
โอ้โห
นาที52ครับนี้ พงษ์พิพัฒน์ มาต้องแก้แล้วครับพงษ์พิพัฒน์เสียบทิ้งบอลถึงบอลก่อนนะครับ อ้าวแล้วจอร์จี้เวลคัมด้านล่างจอผู้ตัดสินเห็นไหม
โอ้โหใบแดงครับ
แดงทั้งคู่
แดงทั้งคู่ด้วย ในจังหวะที่
คือเหลือบมาเราเห็น
นั่นแหละครับเป็นข้อมูลย้อนหลังมาจากผู้กำกับ
ขึ้นหน้ามาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเกมจากสนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาครับ BEC เทโรศาสนาก็เอาชนะ จีเอสอี สมุทรสงครามได้2-0 ครับ
วันนี้ก็2 ประตูในบีเซโรยังไร้พ่ายเหมือนเดิมนะครับเก็บเพิ่มมาเป็น40คะแนนเท่ากับจ่าฝูง
10 เกมของได้
SCG เมืองทองด้วยผลต่างประตู20ลูกเท่ากันยิ่งน่าจะเข้มข้นขึ้นไปนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ก็ตามทั้ง
เรือนะครับ
SCG กับ BC ขึ้นมาเหลือแต้มเดียวด้วยนะครับ
ครับวันนี้หมดเวลา